สวัสดีกับพี่น้องอีกรอบเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็มาออกกำลังกายทุ่งนาคือเก่านะจ้า นี่ มายืนพักผ่อนก็คิดฮอดพี่น้องเฮาจ้า เป็นไดจ้าพี่น้อง สบายดีกันทุกคนบ่จ้า ท่านยายแดงก็สบายดีระดับหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ดูต้นกล้วยไปก่อนเนาะค่ะเนาะ มีต้นกล้วยค่ะ นั่นนะ ก็ยายแดงมีมาเรื่องมาเว้าอีกใหม่เนาะค่ะเนาะ เว้าเรื่องตัวเองนี่นะ เว้าเรื่องไปเฮ็ดงานจ้า เรื่องคำเว้านี่นะ บางคนก็ว่าคือหลวงพระบาง บางคนก็ว่าคือพิษณุโลก เว้าคือบ้านยายแดงจ้า พิษณุโลกนี่เว้าคือบ้านยายแดงอยู่จ้า เพราะว่ายายแดงเคยไปทำงาน ได้ยินเพิ่นเว้าเนาะค่ะเนาะ จ้า เว้าเรื่องพิษณุโลก ยายแดงก็มีเรื่องมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ ตั้งแต่ยายแดงเป็นสาว ก็สาวบ่ใหญ่บ่น้อยดอกค่ะ ก็อยู่ 18 ประมาณ 18 ปีค่ะ นี่ไปทำงานก่อสร้าง นี่ไปได้ยินหมู่ผู้บ่าวคนหนุ่มๆ เขาเว้ากันเนาะค่ะเนาะ ยายแดงก็ตรงไปหาเขาค่ะ ตรงไปหาว่าแม่นบ้านเจ้าของ ยายแดงยังจำได้เนาะค่ะ คำเว้า เว้ากับพี่น้อง เว้ากับอันซุมผู้บ่าวคนหนุ่มๆ นะคะ ก็เลยเขามาถามว่า อ้าย อ้ายอยู่บ้านใด อ้ายหั้นก็บอกว่าอยู่บ้านนาโป่งจ้า บ้านนาโป่งก็ใกล้ๆ บ้านยายแดงเด้อค่ะ ใกล้กันเนาะค่ะ บ้านนาโป่งกับบ้านหัวนา ยายแดงก็ดีใจค่ะ ถามเขาอีกว่าอยู่ตรงใด ถามไปถามมา ถามกันคุ้มหั้นคุ้มนี้ นี่บ่รู้จักค่ะ เว้าไปหลายค่ะ อยู่ นี่สงสัยค่ะ เขาเลยบอกว่า อีหล่าอยู่บ้านใด อยู่จังหวัดใด ซั่นนะ ยายแดงก็ว่าอยู่ชัยภูมิ อ้าย หมู่อ้ายอยู่จังหวัดพิษณุโลก ว่าซั่นว่า อยู่นครไทย เอ้า คือเว้าคือบ้านนี่น้องแท้ ยายแดงก็ว่าซี้เนาะค่ะเนาะ ทีนี้ยายแดงก็อายเขาค่ะ ออกมาจากเขาดีนะ ออกจากผู้บ่าวคนหนุ่มๆ นะคะ ออกมา ป๊าด ยายแดงก็ปล่อยไก่โตโทได้ก็โทเนาะค่ะเนาะ เปิ้นแท้ๆ ยายแดงก็จักแล้วเนาะค่ะ ก็เว้าคือบ้านเจ้าของ ก็เว้าคือบ้านยายแดง ยายแดงก็ดีใจเด้ ไปอยู่ต่างถิ่นเนาะค่ะเนาะ ไปอยู่ต่างถิ่นก็ว่าแม่นบ้านเจ้าของเนาะ ดีใจก็แล่นไปหาเขาค่ะ อายก็อายค่ะ อายผู้บ่าว อายคนหนุ่มๆ นะคะ เขาก็ว่า เอ้า นึกว่าผู้สาวโตก็ ซั่นว่าเนาะ ผู้บ่าวก็ได้ ยายแดงก็ขอโตออกมาบอก อ้าย ลาไปก่อนเด้อ ว่าซี้นะเนาะ อายเด้อค่ะ อายหลาย ก็เลยฮู้จักว่าพิษณุโลกเว้าคือไทบ้านยายแดงจ้า คนนครไทยซั่นนะ ก็เลยมาถามปู่ย่าตายายอยู่ทางบ้าน ปู่ย่าตายายว่าคน อันอะไรก็ปู่ย่าตายายมาแต่ทางพิษณุโลกนครไทยว่าซั่นว่า เป็นมาแต่ทางพุ้นน่ะ แต่ว่ามาแต่ยามใดยายแดงบ่ฮู้จักเนาะ ตั้งแต่ปู่แต่ปู่พุ้นนะว่าเนาะจ้ะเนาะ ก็เว้าคือกันค่ะ พิษณุโลก พิษโลกกับอันพิษโลกอันอำเภอนครไทยยังเว้ากันหลายเขาว่าจั่งซี้เนาะจ้ะ แต่ว่ายายแดงบ่เห็นบ่ฮู้ดอกค่ะ จ้า ก็มาเว้าเรื่องยายแดงเปิ้น ยายแดงอันปล่อยไก่ตัวโทษบ่ลืมเนาะค่ะเนาะ จ้า ก็ค่อย อย่างบัดนี้จบ ตอนก่อนที่จบก็ขอให้พี่น้องเราปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะค่ะเนาะ โดยเฉพาะอันโควิดนี่จ้า เพราะว่ายายแดงก็เป็นอาสาสมัครกันหว่างจุดนี้เนาะค่ะเนาะ จ้า ขอให้พี่น้องเราจงโชคดีกับการทำอันสิ่งดีๆเนาะค่ะเนาะ โดยเฉพาะยูทูบเฮาเนาะค่ะ สู้ไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ขอให้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยายแดงนี่ด้วยจ้า อันพ่วงท้าย ยายแดงพ่วงท้ายไปนำเด้ ช่องน้อยๆเนาะค่ะเนาะ จ้า ขอบคุณหลายๆนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ